สวัสดีครับผมขอเสนอตัวรถไถครับ ตัวนี้เป็นตัวไคโอตินะครับ EX 50 นะครับ ตัวนี้ครับ ประกอบไปด้วยตัวดันหน้าและผานหลังนะครับรถสภาพสวยๆครับเดิมๆนะครับ ใช้งานน้อยมากนะครับผม สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ผานหลังสวยครับเป็นผาน6ไป24นะครับ ตัวนี้ครับผมเป็นตัวรุ่นใหญ่นะครับ เป็นรถของประเทศเกาหลีนะครับ ผมใครกำลังมองหาอยู่ก็ สนใจก็แวะเข้ามาชมหรือโทรเข้ามาได้นะครับผม ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 229,000 บาทนะครับ 229,000 บาทนะครับ เบอร์โทรครับ 0833705189 นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้เดิมๆครับพร้อมใช้งานนะครับ สนใจก็ลองแวะเข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ ราคานะครับอยู่ที่ 229,000 บาทนะครับ 0833705189 นะครับ อำเภอ สตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สภาพสวยๆครับผม สนใจก็ลองแวะเข้ามาชมได้ครับผม
อืม